โจทย์ข้อถัดไปนะครับ บอกว่าเนี่ยมีน้ำสองกิโลกรัมนะครับ อยู่ที่ความดันสองร้อยมีค่า quality มาแล้วเห็นคำว่า quality ปุ๊บแปลว่ามันต้องเป็นสถานะอะไรครับ ของผสมอิ่มตัวเนาะมีค่า x เท่ากับเท่านี้ครับจุดสองห้านะครับ ก็คือในของผสมนั้นมีมวลของส่วนที่เป็น I อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของมวลทั้งหมดเอ่อถัดมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันอุณหภูมิมันถูกยกขึ้นนะ อุณหภูมิมันถูกเพิ่มขึ้นถูกยกขึ้นนะครับ ยี่สิบ องศา ในกระบวนการความดันคงที่นะครับ ยกขึ้น ยี่สิบ องศาไม่ได้ยกเป็น ยี่สิบ องศานะ เข้าใจไหม เดินเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันเพิ่มขึ้น ยี่สิบ องศา เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อน ว่าอีตอนที่มันอยู่สภาวะเริ่มต้นเนี่ย ของผสมอิ่มตัวความความดัน สองร้อย เนี่ย อุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ แล้วบวกขึ้นไปอีก ยี่สิบ โอเคไหมโอเคไหมเพิ่มขึ้นเป็นกับเพิ่มขึ้นอีกเนี่ย คนละความหมายคุณเข้าใจใช่ไหมเข้าใจไหมอันนี้มันคือเพิ่มขึ้นอีกอ่ะยี่สิบองศานะครับ เอ่อ What are the heat transfer ก็คือถามว่าค่า Q เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ work W เป็นเท่าไหร่สำหรับกระบวนการนี้นะครับ แปลว่าถ้าเราจะคำนวณ Q กับคำนวณ W ได้เนี่ยแปลว่าสงสัยระหว่างสองสภาวะเนี่ยข้อมูลมันต้องครบถ้วนแล้วนะเนี่ย มันถึงจะเปิดตารางได้แล้วไปหางานไปหาความร้อนจากสมดุลพลังงานได้เนี่ยนะครับ เหมือนเดิมครับก็ ข้อมูลอะไรที่เขาให้มาเนี่ย เขียนเป็นรูปก่อนก็ได้นะครับ เอ่อ จะได้เห็นภาพโพสต์อ้าวทีเนี้ย น้ำสองกิโลกรัม ภาชนะมันหน้าตาเป็นไงวะ อยู่ในกระบอกสูบลูกสูบป่ะ อยู่ในถังป่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร แต่ว่ามันมีมีค่าคุณภาพไอเป็นยี่สิบห้ามันคงต้องบรรจุอยู่ในภาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นถังกลมถังเหลี่ยมถังอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมชอบ ผมชอบปลดเปลื้องพันธนาการเว้ย ชอบเอาแบบไม่มีกรอบเว้ย ถ้าเขาไม่ให้รูปร่างภาชนะมานะ ผมจะวาดรูปมั่วๆขึ้นมารูป ผมก็จะวาดรูปว่าแม่งมึงเป็นน้ำรูปร่างอะไรก็รู้สักก้อนหนึ่งอ่ะตัวกูไม่สนใจหรอกมันไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรให้มันมีน้ำอยู่ก้อนหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่ให้ภาชนะกูมากูก็วาดรูปมั่วๆขึ้นมาก้อนนึงเป็นน้ำก้อนหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ ให้สิ่งเนี้ย มันเป็นระบบของผมอะไอ้น้ำก้อนเนี้ยนะครับมวลควบคุมของผมหรือว่าอันนี้พอเรียกมวลควบคุมปุ๊บคือระบบปิดเลยนะ ใช่ไหมผมกำลังติดตามพฤติกรรมของมวลก้อนนี้คือระบบปิด อ่ะให้น้ำมันมีรูปร่างหน้าตาแบบอิสระเลยครับเป็น free form ไปเลยครับนะครับ จะได้ปลด ปลดกรอบในสมองออก สภาวะที่หนึ่งกับสองหน้าตามันก็คงคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าเอ๊ะจะสื่อยังไงให้มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมาเกี่ยวข้องด้วยวะ เขาบอกว่าอุณหภูมิยกขึ้น ยี่สิบองศา แปลว่าปริมาตรที่สองมันควรจะใหญ่หรือเล็กกว่าปริมาตรแรก นะ ปริมาตรที่สองควรจะใหญ่หรือเล็กกว่าปริมาตรแรก อุณหภูมิเพิ่มขึ้นยี่สิบองศา จริง ของร้อนขึ้นปริมาตรขยายตัวหรือหดตัว โอเคไหม โอเคไหม ประมาณนี้นะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็เลยเดาว่าปริมาตรมันน่าจะขยายขึ้นว่ะผมก็เลยวาดรูปให้ปริมาตรที่หนึ่งเล็กกว่าปริมาตรที่สองมาแล้วกันนะ อ่ะสภาวะหนึ่งสภาวะสอง เข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะทำไหมเนี่ย คือผมไม่ต้องไปแบบรู้อะไรเยอะแยะผมคิดเอานี่แหละใช้ธรรมชาติที่คุณเห็นเห็นนี่แหละมาตอบนี่แหละมันไม่ได้มีอะไรยากกว่านี้หรอกนะครับ อ่าเราก็เริ่มไล่ข้อมูลนะมวลนะครับ มวลสองกิโลกรัมผมไม่เขียนมวลหนึ่งมวลสองเพราะอะไร เพราะมวลมันไม่เปลี่ยนนะก็ผมกำลังติดตามพฤติกรรมมวลก้อนนี้อยู่อะครับ มวลมันก็ต้องเหมือนเดิมสิวะใช่ไหมผมก็เลยเขียน m เฉยๆไม่เขียน m หนึ่ง m สองนะครับ สภาวะที่หนึ่งเขาให้ข้อมูลอะไรมาอีกนะ เป็นของผสมอิ่มตัวใช่ไหมเพราะว่าเขาให้ความดันหนึ่งมาเป็นสองร้อยกิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็ค่า x หนึ่งอ่ะมันคือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สภาวะสอง อุณหภูมิเพิ่มขึ้นยี่สิบองศาเว้ย เออเดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนแต่ว่าเรารู้ว่า ที สองอ่ะจะต้องมากกว่า ที หนึ่งอยู่ ยี่สิบองศาเขียนอย่างนี้ยากเว้ย เขียนอย่างนี้ได้ไหม ที สองมากกว่า ที หนึ่งอยู่ยี่สิบองศาให้ผมเขียนอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอเคไหม แต่ว่ามีค่าเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมาเดี๋ยวกูกลับมาเติมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอไปหาก่อน เออ เขาถามอะไรอีก constant pressure เยี่ยมเลย P คงที่ ตอนนี้ในหัวผมคิดไปถึงสมการงานแล้วนะ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรคือ integrate P ดี วี พอ P คงที่ดึง P ออกมา งานก็จะเท่ากับ P คูณกับ V สองลบ V หนึ่งอะไรเงี้ยคือผมก็คิดไปถึงนู่นแล้วนะ นึกออกไหม ความดันคงที่ก็ P delta V เลยครับนะครับ เสร็จปุ๊บดูอะไรต่ออีก หมดแล้วนะ สิ่งที่เขาถามคืออะไรครับ Q เป็นเท่าไหร่ work เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาถามเนาะ นะครับ ถัดไปทำอะไรนะ ไล่สมมติฐานใช่ไหม สมมติฐานอ่ามันเป็นมวลควบคุมใช่ไหม เราสนใจพฤติกรรมของมวลก้อนเดียวนะครับมวลควบคุมก็เป็นระบบปิดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะผมเขียนแบบให้มันชัดๆเลยนะ ผมเขียนว่า สนใจ พฤติกรรม ของ มวล ก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือมวลควบคุม เนาะ ซึ่งมวลควบคุมก็คือ ระบบปิด เนาะ อ่ะแล้วเป็น steady state หรือ transient ก็ดูว่า สภาวะที่หนึ่งกับสองเหมือนกันไหม สภาวะที่หนึ่งกับสองเหมือนกันไหม อุณหภูมิเหมือนเดิมไหมความดันเหมือนเดิมไหมปริมาตรเหมือนเดิมไหม อ่ะ คุณอย่าไประแวงมันมากดิหนึ่งกับสองอะสภาวะมันเหมือนกันไหม สภาวะมันเหมือนกันไหมหนึ่งกับสอง สภาวะเหมือนกันไหมปริมาตรเท่าเดิมไหม ไม่อะแล้วทำไมถึงตอบเหมือนเดิม ความดันเหมือนเดิมไหม ความดันเหมือนเดิมอุณหภูมิเหมือนเดิมไหม ไม่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นยี่สิบองศามันมีตัวนึงเปลี่ยนมันก็แปลว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วไง ถูกไหมพอไม่เหมือนเดิมปุ๊บก็ transient ใช่ปะ ถูกไหม ถูกปะพอเป็น transient ปุ๊บเดี๋ยวสมดุลพลังงาน Q ลบ W เท่ากับ delta U มันต้องเด้งมาในหัวเลยนะตอนนี้ โอเคไหมครับระบบปิดที่เป็น transient เว้ยสมดุลพลังงานคือ Q ลบ W เท่ากับ delta U โอเคไหมครับ ถัดไป มันน่ามันไม่น่าจะมีสมมติฐานอะไรอีกแล้วนะ ถัดไปอ่ะงั้นไล่สมการ สมการในชีวิตคุณตอนนี้มีกี่อัน มีแค่สองอันเองนะ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ คือ W เท่ากับ integrate P dV นะครับ แต่เนื่องจากความดันคงที่เว้ย ดึงเลยได้ไหม ดึง P ออกมาข้างหลังเหลือ V สองลบ V หนึ่งเว้ย เก่งกว่านั้นอีก เดี๋ยวกูดึง M ออกมาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเป็นระบบปิดใช่ไหม เป็นระบบปิดกูดึง M ออกมาเลย แล้วข้างในก็เหลือเป็นปริมาตรจำเพาะ อย่างนี้ได้ไหม ทำไมต้องถึงเขียนแบบนี้ ก็เดี๋ยวเปิดตารางเจอค่า V จำเพาะกูก็ใส่สมการได้เลยไงใช่ไหม นึกออกไหมครับ อีกสมการหนึ่งคืออะไรครับ สมดุลพลังงาน สมดุลพลังงานระบบปิด ทรานเซียน อ่ะ ก็ Q ลบ W เท่ากับ เดลต้า U ใช่ไหมพลังงานเข้าลบพลังงานออกเท่ากับพลังงานในตัวที่เปลี่ยนใช่ป่ะ โอเคไหม เป็นระบบปิดใช่ไหมงั้นเราทำงี้เลยได้ไหมดึงมวลออกมาก่อนเลย ข้างในก็คาไว้เงี้ยนะครับ โอเคไหมเพราะค่า U จำเพาะมันเปิดตารางใส่ได้เลยใช่ป่ะ ถูกไหม เอ่อเริ่มทำเลยนะครับ